สนับสนุนโดย แอดไว้ มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน วันนี้เรามาแนะนำ สาม สเปคคอมประกอบสไตล์ gaming แรงทะลุจักรวาลในฉบับมินิมินิในเคสจิ๋วฉบับมินิ ITX งบประมาณตั้งแต่ สี่หมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทกันเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญทุกตัวมาพร้อม GeForce GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อีกด้วย ที่แน่นอนว่าเห็นจิ๋วๆแบบนี้สเปคแรงไม่แพ้เครื่อง PC Gaming เล่นเกมลื่น สองพันสิบหก เลย อันแรกครับ แฝงไปด้วยประสิทธิภาพจากฮาร์ดแวร์ขั้นเทพไม่ว่าจะเป็น Core ไอ ห้า หกสี่ศูนย์สอง พี Skylake แรม สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ และก็การ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ กันเลยทีเดียว ส่วนฮาร์ดแวร์อื่นๆที่ติดตั้งมาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคสมราคาครับ แน่นอนว่าคอมสเปคนี้สามารถเล่นเกมใหม่ๆได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็น จี ที เอ ห้า Overwatch Doom Fallout สี่ นะครับ โดยงบชุดนี้ครับอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาทอาจจะบวกเพิ่มไปอีก เจ็ดพัน บาท เรามาดูกันอีกสเปคหนึ่งสำหรับคนที่กระเป๋าหนักขึ้นมาครับ แล้วก็อยากได้สเปคแรงๆระดับพระกาฬ แต่ยังคงมาพร้อมขนาดเล็กจิ๋วตามสไตล์ ITX พ่วงสเปค Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค พร้อมชุดน้ำ แรม สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองแปดศูนย์ศูนย์ พร้อมรองรับการ Overclock แน่นอนครับ มาพร้อมการ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ด้วยเช่นกัน เกมก็เล่นได้ Overclock ก็ได้แถมเคสยังสวยงามตามท้องเรื่องอีกด้วย ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท ส่วนถ้าอยากได้เร็วแรงทะลุจักรวาลกันไปเลยเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจัดไป ศักยภาพอย่าง Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค พร้อมชุดน้ำ แรม สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ พร้อมรองรับการ Overclock แน่นอน มาพร้อมการ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ชุดน้ำที่รองรับได้ทั้งการ์ดจอและ ซี พี ยู ในตัวเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าแจ่มสุดๆ เพื่อนๆวางอะไรกันบ้างกับ สาม สเปค gaming แรงทะลุจักรวาลกับคอมประกอบอันนี้ฮะ กด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ